สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่หนึ่งคาแคร์นะครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับงวดที่แล้วให้มานะครับ เด่นบนล่างครับ 9 กับ 6 นะครับ มาที่ 9 ครับผมเนาะเลขออก 309 ครับ จับคู่เข้าที่ 9009 ครับ ของพี่หนึ่งคาแคร์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามในเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
พ่อกินขนม
เมื่อกี้นี้ครับผมเนาะผมลงคลิปไปครับผมเนาะทางช่องพหัสชาแนลครับสรุป 18 สำนักครับผมเนาะแต่ว่าผมลืมลงของเลขวิ่งสงขลาแล้วก็ของ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ แล้วก็ของ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมเนาะ จะมาสรุป 1 2 3 4 5 ครับเนาะ สรุป 5 สำนักพร้อมกับของพี่หนึ่งคาแคร์นะครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ มาดูเลขวิ่งสงขลาก่อนดีกว่าครับ งวดนี้ให้มานะครับเลขวิ่งสงขลาครับ
แม่แล้วทำไมไม่ชอบมาเสียง
ให้ 3 บนนะครับ 9 ล่างครับ 3 บน 9 ล่างนะครับ ชุดจับคู่ให้นะครับ บนครับ 5 3 8 ครับ
แม่ช้อนไหนอ่ะ
แล้วก็ 2 3 9 นะครับ
กบนะ
ชุด 2 ตัวครับ 38 แล้วก็ 39 ครับ เน้นที่ 5 3 8 แล้วก็ 39 ครับ
เรียน ต้มให้
ล่างครับเด่นที่ 9 ครับผมเนาะ95 97 นะครับ 95 97 นะครับผมเนาะ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มาครับ 7 กับ 1 ครับ จับคู่ครับ 70 79 10 19 นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ
แม่บอกแล้วทีนี้
ต่อมาครับของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ
แม่เขาเมื่อไหร่
บนอย่างเดียวนะครับงวดที่เราให้ 9 กับ 1 ครับผมเนาะมาที่ 9 นะครับ เลขออก
ไม่มี
309 ครับคำแพง
ไม่ใช่เช่น
เสียงดังครับผมเนาะ งวดนี้ครับของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีบนอย่างเดียวครับให้มาครับให้ 5 กับ 1 ครับผมเนาะเด่นที่ 1 ครับ จับคู่ครับ 53 59 13 19 ครับเน้นที่ 19 นะครับ
บอกแล้วไม่เชื่อบอกแล้วไม่เชื่อ
ต่อมาครับของปู่เกต2ครับปู่เกต2 6 2 1ครับ
ก็จะมันอะไร
21 แล้วก็ 26ครับผมเนาะเน้นที่621แล้วก็21บนนะครับล่างครับ98 94เน้นที่98นะครับ ของปู่72ครับผมเนาะ นี่ครับเพราะว่า หาสำนักนี้ครับเนาะผมบ่อยลงคลิปที่ว่าสรุป18 สำนักเมื่อกี้นี้ให้
ได้กินให้เยอะๆนะ
FC ทางช่องครับผมเนาะทางช่องพหัส Channel นะครับ
ได้แรงแข็งแรง
ลืมครับผมฮ่า
ได้ จับอันนี้ได้นะ
นี่ครับคำแพงกับไปน้องคำแพง ทำอะไรกันอยู่นะ การกินข้าวอยู่นะครับ
กินข้าวค่ะ
นี่ครับกินข้าวอยู่นะครับ
สวัสดีจ้า FC พ่อมา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
แม่กำลังพูดไม่ได้
ทำไมล่ะกินข้าวอยู่เหรอ
กินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่โอเค
ลืมขอโทษขอโทษ ลืมเลยว่าคำแพงเคี้ยวข้าวอยู่
นี่ครับผม
สวัสดีจ้า
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อด้วยนะตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คำแพงด้วย
จ้าโอเคครับ
เอา
นี่ครับผม มาครับผมเนาะพระ FC ทางช่องครับผม มาดูของพี่หนึ่งคาแคร์ดีกว่าครับผมเนาะ
นี่คือมันมีแค่นี้ไหม
ของพี่หนึ่งคาแคร์ครับ
แม่มัน
ข้าวก็ได้
พี่หนึ่งคาแคร์งวดนี้ให้มาแล้วเด้อครับผมเนาะ
นี่ไง
พี่หนึ่งคาแคร์อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ
เร็วๆ
พี่หนึ่งคาแคร์
ไม่กลัว
พี่หนึ่งคาแคร์อยู่ไหนเอ่ยหาก่อนเด้อครับผมเนาะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
นั่นมันจระเข้อยู่ในปากแล้ว
พี่หนึ่งคาแคร์
เราค่อยๆ
เจอแล้วครับผมเนาะ พี่หนึ่งคาแคร์นะครับ
ในปากแล้ว
งวดที่แล้วให้มา นี่ครับผมเนาะเน้นที่9กับ6นะครับเข้าที่9009ครับ งวดนี้ครับพี่หนึ่งคาแคร์ให้มาครับ เด่นบนล่างเด่น3กับ9ครับจับคู่ครับ3 0 3 2 3 6 3 8 9 0 9 2 9 6 9 8ครับชุด3ตัวครับ3 0 3 3 0 6 6 0 6แล้วก็906นะครับของพี่หนึ่งคาแคร์นะครับ แม่ครับผมจะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะของพี่หนึ่งคาแคร์ครับ งวดที่แล้ว9009ครับ พี่หนึ่งคาแคร์
กำแพงมาแล้วเข้ามาจะเหรียญเลย
เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเนาะมีกลุ่มปลอมด้วยนะครับ
กวมเดี๋ยวปากจะไม่สวย
กลุ่มปลอมก็เยอะมากครับผมเนาะ
กว้าง
น่าจะว่า
มิจฉาชีพก็เยอะมากครับผมเนาะมาแจ้งเตือนแจ้งข่าว FC ทางช่องครับ
พอแล้ว
พี่หนึ่งคาแคร์ครับ พี่หนึ่งคาแคร์
นี่ แล้ว
เด่นบนล่างครับ
ไม่กินข้าว โน่
เด่นบนล่างครับ
แล้ว
เด่นที่ 3 กับ 9 ครับผมเนาะ หลัก 3 มี 30 32 36 38 ครับ หลัก 9 มี 90 92 96 98 นะครับชุด 3 ตัวนะครับชุด 3 ตัวมี 4 หางครับมี 3 0 3
แม่หมดแล้ว
6 0 6
แม่หมดแล้ว
3 0 6 แล้วก็มี 906 นะครับ เดี๋ยวดูก่อนครบไหม นี่ครับ ครบนะครับผมเนาะให้มา 8 หางครับ งวดที่แล้วนี้ให้มา 9 หางครับผมเนาะ ลงวันที่ครับลงวันที่ของพี่หนึ่งคาแคร์นะครับ 1/6/68 ครับ พี่หนึ่งคาแคร์เด้อครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผมงวดที่แล้วเข้าที่ 9009 ครับผมเนาะ
ขวดขาขวดต้องเป็นแบบนี้
งวดนี้ให้มาครับผมนี่ครับ เด่นบนล่างครับเด่นที่ 3 กับ 9 ครับ 30 32 36 38 90 92 96 98 ครับชุด 3 ตัวครับ 303 306 606 แล้วก็ 906 นะครับ
คอจะ
กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ